ของนะฮะ ตู้
นายอำเภอ
นะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อุปกรณ์ต่างๆนะครับเหล็กเส้นนะครับผมนะ
พาเด็กๆมาร่วมกิจกรรมครับ
อย่างที่อาจารย์แจ้งก่อนเนี่ยมาถึงที่อำเภอสิงห์สร้างบ้านได้หนึ่งหลังแน่นอนนี่นะฮะแล้วก็นะครับ
ตอนนี้เนี่ยเห็นว่าดูจากโปรโมชั่นนะผมน่ารักนะโปรโมชั่นนะเธอน่าจะ
อ่า
ถึงแล้วนะครับก็เดี๋ยวให้ท่านพักผ่อนสักครู่หนึ่งนะครับแล้วเดี๋ยว
อาจารย์
ที่เห็นตอนนี้มี ปืนนกนะครับที่รออยู่ตรงนั้นซื้อ5ถุง แถม1ถุง3วันนี้เท่านั้นนะครับ
นี่ซื้อห้าแถมหนึ่ง
ซื้อ5แถม1เลย
ลดราคาแล้วอีกต่างหากยังแถมอีก
ขาดทุนแน่นอนงานนี้ขาดทุนแน่นอน
เรียกว่าจัดโปรโมชั่นกันขายแล้วเขาซื้อที่อื่นก้อนละ30 กว่านะอาจารย์
ครั
มี
ที่นี่เหลือ 24
บ
30 กว่า29แน่นอนนะครับแล้วก็มี อันตลอดวันเลยนะครับแต่ถ้าหมดแล้วก็อย่ามาว่ากันนะครับ
ไม่หมดครับอาจารย์นะฮะทางเราบอกว่า
ที่มองไปก็จะมีตอนนี้มีขนมโตเกียวมาแล้วนะขนมโตเกียวมาร้อนๆนะครับเนาะอะไร
เตรียมไว้เยอะ
คุกกี้
โอ้โหเยอะมากเยอะมากแล้วเป็นที่เด็กนะ
เต็มที่นะเต็มที่นะ
ใหญ่ด้วย
เต็มที่นะ
มีหัวของปีตลอดนะ
ยิ้มแย้มแจ่มใสลูกยิ้มแย้มแจ่มใส
นะครับ
เบื้องหลังนะฮะอยู่หลังเวที
บริการ บอกน้องๆอะไรนะน้องๆจัดให้
โอ้โหเรียกว่านะครับผมนะนอกจากซื้อของแล้วคุณพักผ่อนเลยพักผ่อนเลยอาจารย์ท้องก็อุ่นท้องอุ่นต่างหากโอ้โห
พร้อมพร้อม
แล้วกิจกรรมไฮไลท์จริงๆใน3วันนี้
งานเบื้องหลังนะฮะเบื้องหลัง หลังเวที
วันนี้เองนะครับ
โอ้โหต้องบอกก่อนนะครับผมนะสำหรับกิจกรรมวันนี้
นี่หรือสวมมงคลใช่ไหมพี่
ผมนะ เราก็มีทั้งในส่วนของงานนะครับแล้วก็นะมีโชว์การแสดงนะครับผมนะเรียกว่าถือว่า
มง โอเค
โอ้โหโรงเรียนนี้นะครับผมนะรางวัลเยอะแยะมากมายนะครับผมนะและเสียงคนที่ได้รับรางวัลเรียบร้อยแล้วนะครับผม
หันป้ายมาลูกหันป้ายมา โอเค
ให้กับนะผู้มีเกียรติท่าน